อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮะขอความสันติสุข และความเมตตาจากอัลลอฮ์ จงประสบแด่พี่น้องมุสลิมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่องสัจธรรมส่องทางครับ ในขณะที่เรากำลังจะปิดฉากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก้าวเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ผู้ศรัทธาทุกคนต้องหยุดคิดอย่างจริงจังช่วงเวลานี้ไม่ใช่เพียงแค่การฉลองแต่คือการปฏิบัติตามหลักการอันล้ำลึกที่เรียกว่ามุฮาซะบะฮ์ หรือการทบทวนและตรวจสอบตนเอง มุฮาซะบะฮ์ไม่ใช่แค่ธรรมเนียมแต่เป็นคำสอนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้เน้นย้ำไว้ท่านได้กล่าวไว้ว่า จงตรวจสอบการกระทำของพวกท่านก่อนที่พวกท่านจะถูกตรวจสอบและจงชั่งน้ำหนักการงานของพวกท่านก่อนที่การงานของพวกท่านจะถูกชั่งน้ำหนักในวันพิพากษา การทบทวนนี้จึงมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั่นคือการเสริมสร้างตักวา หรือความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้แข็งแกร่งที่สุดก่อนที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับพระองค์ในโลกหน้าหากเราไม่รู้ว่าเราบกพร่องตรงไหนเราจะแก้ไขได้อย่างไร ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกห้าองค์ประกอบสำคัญของการทำมุฮาซะบะฮ์ทั้งในด้านรุกลอิสลาม และการจัดการกับนัฟซูกิเลสฝ่ายต่ำเพื่อให้พี่น้องสามารถเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยการงานที่บริสุทธิ์และความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมแล้วขอเชิญติดตามได้เลยครับ หลักการมุฮาซะบะฮ์การเตรียมเสบียงสู่โลกหน้า ในอิสลามผู้ที่มีสติปัญญาคือผู้ที่ทำมุฮาซะบะฮ์เป็นกิจวัตรเพราะเขาตระหนักดีว่าชีวิตดุนยาโลกนี้นั้นสั้นนักและผลตอบแทนที่แท้จริงคืออาคิเราะห์โลกหน้า การทำมุฮาซะบะฮ์มีสามขั้นตอนหลักที่ควรปฏิบัติ ในทุกวันแต่ช่วงสิ้นปีคือการทบทวนอย่างละเอียด มุชารอต่อมะชรเทอการกำหนดเงื่อนไขเศร้าตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์เนียตและกำหนดเป้าหมายการทำความดีในวันปีถัดไป มุรอกอบะยูรคเบอร์การเฝ้าสังเกตเศร้าเฝ้าดูการกระทำคำพูดและความคิดของตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา มุฮาซะบะมุฮาซะบะการตรวจสอบเศร้าสรุปผลการปฏิบัติว่าทำตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้หรือไม่หากบกพร่องต้องเตาบะขออภัยโทษ หากทำดีแล้วต้องชุกรอนขอบคุณอัลลอฮ์ห้าองค์ประกอบสำคัญในการตรวจสอบตักวา เราจะมาตรวจสอบความบกพร่องของเราในห้าด้านหลักๆเพื่อให้การทบทวนมีความครอบคลุม และนำไปสู่การแก้ไขที่แท้จริง หนึ่ง ทบทวนการปฏิบัติรุกลอิสลามหลักปฏิบัติ รุกลอิสลามห้าประการคือเสาหลักของชีวิตมุสลิมการทบทวนต้องเน้นที่ความสมบูรณ์และความอิคลาสบริสุทธิ์ใจ ละหมาดสอลาเศร้าทบทวนว่า เราได้ละหมาดครบห้าเวลาหรือไม่มีการผัดวันประกันพรุ่งหรือละเลยในความสมบูรณ์ของวุดู อาบน้ำละหมาดและการอ่านหรือไม่หัวใจของเรามีความสงบคุชัวขณะละหมาดเพียงใด ถือศีลอดเสาเศร้าในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเราได้ถือศีลอดอย่างเต็มที่หรือไม่ และเราได้ถือศีลอดตามหลักสุนนะห์วันจันทร์พฤหัสบดี เพื่อเพิ่มความยำเกรงนอกเดือนรอมฎอนหรือไม่ สกาดทานบังคับเศร้าเราได้คำนวณสกาดที่ต้องจ่ายอย่างถูกต้องตามหลักชะรีอะห์หรือไม่ เรามีความตระหนี่ในการแบ่งปันทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ทรงมอบให้หรือไม่ หักอุมเราะห์เรามีการเตรียมตัวสำหรับการเดินทางสู่บัยตุลลอฮ์บ้านของอัลลอฮ์ หรือมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติศาสนกิจนี้หรือไม่ สอง ทบทวนความสัมพันธ์กับอัลกุรอานและสุนนะห์ นี่คือแหล่งชี้นำทางเดียวของเราการห่างเหินจากสองสิ่งนี้คือความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทบทวนการอ่านและการเรียนรู้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้จัดสรรเวลาสำหรับการอ่านและศึกษาความหมายของอัลกุรอานอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ เราได้นำบทเรียนจากอัลกุรอานมาใช้ในการดำเนินชีวิตจริงมากน้อยเพียงใด ทบทวนแบบอย่างจากท่านนบี เราได้พยายามเรียนรู้และปฏิบัติตามสุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในกิจวัตรประจำวันหรือไม่ เช่นการรับประทานอาหารการนอนการปฏิบัติต่อภรรยาและเพื่อนบ้าน สาม ทบทวนการจัดการกับนัฟซูกิเลสไฟต่ำและชัยฏอนซาตาน ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราคือตัวเราเอง นัฟซูและการล่อลวงของชัยฏอนการทบทวนจึงต้องเน้นที่ความบกพร่องทางจิตใจ ทบทวนบาปทางสายตาและลิ้น เราได้ใช้สายตาในการมองสิ่งที่ต้องห้าม ฮารอม หรือใช้ลิ้นในการพูดปดนินทาส่อเสียด คอฮีบะ และคำหยาบคายมากน้อยเพียงใด ทบทวนบาปแห่งหัวใจ เรามีความเย่อหยิ่ง กิบริยา ความอิจฉาริษยา หสัด หรือการอวดอ้างการทำความดี ริยา แฝงอยู่ในเจตนาของเราหรือไม่ ทบทวนความอดทน สอบเศร้าเมื่อประสบกับบททดสอบความยากลำบาก หรือความทุกข์เรามีความอดทน และมอบหมายกิจการของเราต่ออัลลอฮ์หรือไม่ สี่ ทบทวนการรักษาสิทธิ์ของอัลลอฮ์และสิทธิ์ของมนุษย์ มุสลิมมีหน้าที่ต่ออัลลอฮ์ หักกุลลอฮ์และหน้าที่ต่อมนุษย์ หักกุลอาดัม การละเลยสิทธิ์ของมนุษย์เป็นบาปที่ร้ายแรง ซึ่งจะได้รับการอภัยต่อเมื่อผู้เสียหายได้ให้อภัยเท่านั้น สิทธิ์ของอัลลอฮ์ เราได้ให้สิทธิ์แก่ทรัพย์สินของอัลลอฮ์ ซะกาต ซอดะกอฮ์ครบถ้วนหรือไม่ เราได้ให้เวลาของเราในการอิบาดะห์ นมัสการ อย่างเพียงพอหรือไม่ สิทธิ์ของมนุษย์ เราได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อพ่อแม่ภรรยาสามีลูกๆเพื่อนบ้าน และลูกน้องอย่างยุติธรรม และเมตตาหรือไม่ เราได้ติดค้างหนี้สิน หรือเอาเปรียบใคร โดยไม่คืนสิทธิ์ของพวกเขาหรือไม่ หากมีหนี้สิน ที่ยังไม่ชำระหรือความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข จงรีบดำเนินการก่อนสิ้นปี ห้า ทบทวน นิอามัต ความโปรดปราน และการชุกรอน ขอบคุณ การทบทวนความโปรดปรานที่อัลลอฮ์มอบให้ตลอดปี สุขภาพ ความปลอดภัย ริสกีปัจจัยยังชีพ คือการวัดระดับชุกรอนของเรา คำถามเพื่อทบทวน เราใช้ความโปรดปรานเหล่านี้ไปในทางที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยหรือไม่ เราใช้สุขภาพที่ดีในการยืนละหมาดยาวนานขึ้นหรือไม่ เราใช้ทรัพย์สินในการช่วยเหลือสังคม และศาสนาหรือไม่ หรือเรามองข้ามความโปรดปรานเหล่านี้ไป การขออภัยโทษ เตาบะเศร้าการทบทวน จะจบลงด้วยการเตาบะอย่างจริงใจ คือการเสียใจในสิ่งที่ทำผิดตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่กลับไปทำอีก และรีบแก้ไขสิทธิ์ของมนุษย์ที่ละเมิดไป ก้าวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยตักวาที่เพิ่มขึ้นพี่น้องที่รักทุกท่าน การทำมุฮาซะบะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนนี้คือเครื่องหมายของคนที่มีสติปัญญา และเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาตักวาของเราให้สูงยิ่งขึ้นไปจงใช้ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปตนเองอย่างแท้จริง ขออัลลอฮ์ทรงตอบรับการเตาบะห์ของเรา และให้เราได้ก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยการงานที่บริสุทธิ์และชีวิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาและทางนำจากพระองค์อามีน และทั้งหมดนี้คือหลักการมุฮาซะบะฮ์ที่มุสลิมทุกคนควรปฏิบัติอย่างต่อเนื่องครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณหรือเป็นแสงนำทางให้ใครสักคนโปรดอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดแชร์ออกไปเพื่อส่งต่อสัจธรรมอันงดงามนี้ให้กับพี่น้องของเรานะครับ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง สัจธรรมส่องทาง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระแห่งปัญญาที่จะมาช่วยพัฒนาชีวิต และจิตวิญญาณของคุณครับ ทีมงานยินดีรับทุกคำแนะนำติชม เพื่อที่เราจะได้พัฒนาเนื้อหาให้ดีและตรงใจคุณผู้ชมมากที่สุด วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผู้ขอขอบคุณที่รับชมครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
الله أكبر الله أكبر.